真中健吾、トリガーだけじゃなく。
หลังจากที่มนุษย์ยักษ์แห่งความมืดคุยกันอยู่ดีๆ <laughs> ว้ายอะไรกันเนี่ย น่าจะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของเดียโบโรครับ งานนี้มันไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับ ทาทารัสก็โผล่มาด้วย งานนี้ต่อสู้กันอย่างอีลุงตุงนาง โดยเดียโบโรสุดแข็งแกร่งแน่นอนว่าต้องปะทะกับดากอนอย่างแน่นอนครับ แต่ว่าทั้ง3มนุษย์ยักษ์ก็ไม่สามารถต้านทานของพวกแอบสูตได้เลย ซึ่งสิ่งที่ทาทารัสต้องการณตอนนี้ก็คือเอทานิตี้คอนั่นเองครับ ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าพวกนี้ และด้วยพลังของพวกมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดยังไม่กลับมา พวกเขาต้องยอมศิโรราบให้กับพวกนี้ไปก่อนครับ หลังจากนั้นครับพวกแอบสูตก็ได้ส่งสัตว์ประหลาดจักรกลดาริโบลิกสัตว์ประหลาดที่มีการโจมตีด้วยกระสุนจากป้อมปืนใหญ่หลายกระบอกที่เรียงรายอยู่ตามตัวของมันครับ เพื่อรอให้ทิกเกอร์โผล่ขึ้นมาต่อสู้แน่นอนว่าฮีโร่จะยอมอยู่เฉยไม่ได้ต้องแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์เอทานิติกแต่ปัญหาก็คือว่าตอนนี้เคนโกะไม่สามารถควบคุมเอทานิตี้คอได้สิครับทำให้พลังแผ่ซ่านออกมาแบบนี้ แต่ว่าสุดท้ายครับเขาก็สามารถเอาชนะมันจนได้ แต่ว่าผลกระทบของเคนโกะนี่มันหนักหนาเหลือเกินครับ คือมันจะตายให้ได้เลย เมื่อเดียโบโรรู้ว่าทิกเกอร์นั้นมีเอทานิตี้คออยู่จึงคิดจะมาเอาครับ ไม่ให้เคนโกะพักผ่อนหรือยังไงกันเนี่ย และก็เป็นไปตามคาดครับตอนนี้ทิกเกอร์อ่อนแอลงมากเลย ซึ่งตอนนั้นเดียโบโรจะทำการดูดซับพลังของเอทานิตี้คอเพื่อจะทำให้เขาเป็นสุดยอดนักรบที่แข็งแกร่ง แต่ว่าก็มีใครไม่รู้มาปล่อยกงจักร อะไรกันเนี่ย ซึ่งเป็นผลงานของอุลตร้าแมนรีบูทนั่นเองครับ ที่เขาแอบไล่ตามเจ้าเดียโบโรแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว งานนี้ทั้งสองต้องต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน ด้วยความที่รีบูทมีอาจารย์ดีครับ อย่างเกตและพาเวิร์ดจึงทำให้เขาสามารถตบเกรียนเดียโบโรจนได้ครับ จนทาทาระต้องบอกเดียโบโรให้กลับไปตั้งหลักก่อนดีกว่านะตอนนี้แหมรอบนี้รีบูทแกมาโหดจริงๆครับ และการปรากฏตัวร่างมนุษย์ของรีบูทซึ่งเขาก็รู้เลยว่าเคนโกะคนนี้แหละ คืออุลตร้าแมนทริกเกอร์อย่างแน่นอน จึงต้องพาเขาไปฝึกสักกันหน่อยครับ และเหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรโปรดติดตามชมกันในตอนต่อไปละครับ ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวฝั่งตัวร้ายอย่างเป็นทางการครับกับแอบสูตเดียโบโรด้วยรูปร่างและพละกำลังที่แข็งแกร่งพร้อมกับพลังหมัดกระทิงที่ไม่ว่าใคร ก็ยากที่จะต้านทาน ซึ่งหลายคนก็สงสัยครับว่าเดี๋ยวก่อนนะพี่ เปิดตัวมาต้องโชว์โหดไม่ใช่หรือยังไง นี่มันโดนรีบูตตบง่ายๆเลย แบบนี้มันโหดจริงหรือเปล่า ที่จริงอย่าว่าแต่เดียโบโรเลยครับทาทารัสเองก็หนีรีเจนโดนโจนี้ตบเหมือนกันครับ ที่จะว่าพวกนี้เก่งเวอร์ไปก็ไม่ใช่ครับ ซึ่งพวกเขาก็ต่อสู้เป็นนะครับ แต่ว่าทักษะก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายแค่นั้นเองครับ โดยแต่ละตัวนั้นจะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปแหละครับ งั้นเรามาลองเดาเล่นๆในตอนต่อไปกันดูดีกว่าครับ ซึ่งแน่นอนว่ารีบูทจะทำการฝึกให้กับเคนโกให้ควบคุมพลังเอทานิตี้คอ โดยการเต้นเอ๊ะมันแปลกๆผสมรวมกับอาคิโตะครับรู้ความลับของพวกแอบสูตจึงทำการวางแผนปฏิบัติการแต่ว่าน่าจะล้มเหลวครับซึ่งก็ต้องพึ่งอุลตร้าแมนพวกนี้อยู่ดีแต่ว่าถ้าเกิดเราดูในตัวอย่างอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟ The Destined Crossroad ก็จะเห็นเดียโบโรทำท่าแบบนี้ แบบนี้เลยครับหรือว่าอาจกำลังใช้ท่าหมัดกระทิงหรือเปล่าไม่น่าใช่ครับเพราะว่าหมัดกระทิงนั้นต้องทำท่าแบบนี้สิ อาจหมายความว่าตอนนั้นดิโบโลอาจจะได้พลังเอธานิตี้คอมันแล้วหรืออาจจะเป็นท่าไม้ตายอื่นเอ๊ะมันยังไงกันแน่นะเนี่ยและทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมเม้นมาใต้คลิปได้เลยนะครับตอนนี้แก๊งพวกเขาโผล่มา2ตัวแล้วและอีก2ตัวอาจจะเปิดตัวเร็วๆนี้แหละครับและอย่าลืมขอฝากฝังเสื้อหนังหมาด้วยนะครับตอนนี้ไซส์แต่ละไซส์เนี่ยเหลือกันไม่กี่ตัวแล้วละครับก็อย่าลืมช่วยพวกเราอุดหนุนกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับเราต่อไปอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ5คนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะให้คุณแจ๊ดเนี่ยไปเลียรูตูดแมว โอ๊ย